สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยคลิปนี้จะมาตามเลขรายวันต่อนะคะท่านผู้ชมหลังจากเมื่อคืนนี้นะคะแต่ก็รั่วทึ่งสามตัวสองตัวปังๆเลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดได้โชคได้มาแน่นะคะเนาะเมื่อคืนนี้เลขของเซียนเฮาที่เขาจังๆนะคะท่านผู้ชมจะมาให้เบิ่งของเซียนสมุทรสาครก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม เลข ของเซียนสมุทรสาครเมื่อคืนนี้นะคะ เลขห้าน้อยที่เขานะคะเขารั่วๆเลยนะคะคุณผู้ชมเขาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะน้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือเก่าหานะคะเก้าหาตัวนี้เป็นตัวเน้นตรงๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้ปังรัวๆเลยนะคะแล้วก็พ่อมาหอดน้อยพิเศษเลขที่ออกคือสี่เก้าหกนะคะคุณผู้ชมเลขเซียนสมุทรสาครแตกทึ่งสองตัวสามตัวเป็นตัวเน้นเต็มๆเลยนะคะเซียนเน้นให้คือสี่เก้าหกกับเก้าหกนะคะคุณผู้ชม แตกปังๆเลยนะคะคุณผู้ชมบ่ได้กลับเลยปังเทิงสามตัวสองตัวยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อเมื่อคืนนี้นะคะ ผู้ใดที่ได้โชคได้มานกับเซียนนะคะ ก็ยินดีนำนะคะท่านผู้ชมเซียนสมุทรสาครก็แตกแล้วนะคะเซียนวาปีปทุมนะคะท่านผู้ชมเขารั่วๆอีกนะคะท่านผู้ชมมื้อคืนนี้นะคะ เลขห้าน้อยของเซียนวาปีนะคะ น้อย พิเศษนะคะท่านผู้ชมเลขที่ออกนะคะคือเก้าหกนะคะท่านผู้ชมเลขเลขเก้าหกของเซียนเฮากะเขาจังๆนะคะ แล้วก็เลขล่างเลขที่ออกคือหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวนี้เป็นตัวเน้นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมปังรัวๆนะคะ พอมาหอดน้อยปกตินะคะท่านผู้ชมเลขที่ออกนะคะ คือแปดหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งก็เป็นตัวเน้นที่เซียนเน้นให้นะคะท่านผู้ชมเก้าหนึ่งก็มาจังๆแตกเทิงบนเทิงล่างนะคะปังรัวสี่รอบเลยนะคะสำหรับเซียนวาปีปทุมนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียน ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานมื้อคืนนี้นะคะ ก็ยินดีนำนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่ ได้โชคได้หมานนะคะอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนเฮานะคะ ก็ติดต่อผ่านเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าจะได้ มีแนวทางดีๆ กับช่องเฮาต่อนะคะผู้ชมเพราะว่าเซียนเพิ่นก็ให้แนวทางดีๆแล้ว เอฟ ซี แฟนช่องเฮาก็ควรจะมีน้ำใจกับเพิ่นนำแน่นะคะเพิ่นจะได้มีแรงใจเฮ็ดแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมสำหรับเซียนที่ให้โชคให้ลาภแฟนช่องเฮาแล้วนะคะ แฟนช่องเฮากะคงจะมีคนมีน้ำใจให้กับเซียนช่องเฮาคือกันนะคะ เพิ่นบ่ได้เรียกร้องอีหยังนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าผู้ใดมีน้ำใจกับเซียนช่องเฮาจะได้มีแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะคะในงวดนี้จะเป็นของงวด วันพฤหัสที่ยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชม รับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็ลุ้นแนวทางกับเซียนช่องเฮาต่อเลยนะคะคุณผู้ชมงวดนี้เซียนก็จัดให้คัดให้หน่อยๆเน้นๆคือกันนะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีแฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบก็จัดนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขรายวันงวดนี้ก็ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนวาปีปทุมและก็เซียนสมุทรสาครได้ส่งตัวเลขแนวทางคัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะมื้อนี้ได้เลิกงามยามดีอีกแล้วพ่อลงสูตรรายวันฝากแฟนช่องเฮาเนาะค่ะโอ้ยมื้อคืนปังคักปังเน่เนาะพ่อเนาะเลขห้าน้อยของพ่อเฮานะคะแตกรัวๆอีกแล้วนะพ่อเข้าสามรอบเลยนะคะเมื่อคืนนี้พ่อแตกเทิงเก้าหกเทิงเก้าหนึ่งเทิงเจ็ดหนึ่งนะพ่อเมื่อวานนี่แหมปังอีหลีนะคะยินดีกับคนที่มีโชค
เออ เทิงเจ็ดหนึ่งเทิงแปดหนึ่งพุ่นแล้ว
หลายๆแมนปังคักเนาะพ่อเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
สี่น้อยสี่น้อยพุ่นแล้วเมื่อวานนี่
เขาเขารัวๆเลยนะพ่อแตกบนแตกล่างเลยนะพ่อเนาะเมื่อวานนี่แหมน้อยพิเศษก็แตกเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะเข้าตัวเน้นแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะพ่อเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
เออ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่งเลขของพ่อเฮาเมื่อวานนี้ก่อนเนาะค่ะของเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะนี่ที่พ่อเฮาจัดให้เนาะค่ะแตกโตเน้นเต็มๆเด้อค่ะท่านผู้ชมปังอีหลีนะคะผู้ใดได้โชคได้มานกับพ่อเฮาอยากแบ่งปันโชคลาภเนาะค่ะค่ากาแฟกาแฟค่ากับเขาวให้พ่อเฮากะเอาหมายเลขบัญชีของพ่อเฮาไปได้เลยนะคะหมายเลขบัญชีอีหยังก็พ่อบอกแฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะเพื่อเพิ่นอยากแบ่งค่ากับคงกับเขาวให้พ่อเฮานำนะคะ
เอออยู่ไสน้อบัดนี้สิเขียนไว้เนาะเดี๋ยวพอหาเบิ่งก่อน
ค่ะ เออหาเบิ่งตู้หาเพิ่นได้โชคได้มานหลายเนาะค่ะพอเฮาเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่มีหยังให้นะคะนอกจากแนวทางดีๆนะคะ
หากัน จังว่าก็บอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่ซั่นดอก
ค่ะหาผู้ใดได้โชคได้มานก็แบ่ง
เออ ก็ หลายงวดแล้วถือว่าเทิงสามน้อยสี่น้อยเนาะล่ะ
ค่ะแม่นได้โชคได้มานก็แบ่งค่ากับข้าวกับน้ำให้พ่อเฮาแหน่เนาะค่ะพ่อพ่อได้ค่ากับปากกงปากกาเนาะ
เออ เออ คันถือเที่ยละน้อยก็บ่ว่าดอก
<laughs> แม่นแม่น
เอออันนี้ก็ เตะฮอดสี่น้อยก็บอกเอฟ
ค่ะ
ซี โลดคันนั้น
ค่ะ
ก็
ผู้ใด
มาซอยพอแหน่พอได้เติมบัตรโทรศัพท์โทรศัพท์นำแหน่
ค่ะ ค่ะพ่อได้ค่าเน็ตเนาะพ่อเนาะพ่อได้
เออบ่ได้เรียกร้องอิหยังหลายดอกคันเอฟซี
ค่ะ พ่อได้ค่า
เออผู้หนึ่งก็ใช้สมอง
ค่ะแม่นแม่นพ่อ
เออ คันบ่อันนั้นหลายก็คือว่านั่นมันก็หลายงวดเนาะล่ะแตกสี่น้อยสามน้อยอยู่หั่นล่ะน้อยเดียวพอบ่ได้ว่าดอก
แม่นแม่น ค่ะผู้ใดได้โชคได้มาเนาะค่ะเพราะว่าพอเฮาเพิ่นก็
เออ แม่น
อยากให้ได้โชคได้มานำกันเนาะพ่อถ้าได้เงินได้ค้ำหลายได้เงินโชคเงินลาภก็แบ่งปันค่ากับของกับข้าวซอยกันเนาะค่ะพอได้เติมเน็ตเนาะพ่อ
เออ คันนั้นเออ แม่นคันบ่มีอันน้ำใจหลายอันพ่อก็คาดอยู่เดิพ่อก็บ่อยากปล่อยอยู่เดิ
เมื่อยอยู่เด้อบัดนี้เพิ่น
โอ้ยอีหลีตัวล่ะใส่สมองซัวสิได้อยากให้
พ่อค่ะ
เอฟ ซี ถือกันละ
แม่นแม่นอันนี้เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้โชคได้มานก็แบ่งค่ากับข้าวให้พ่อเฮาแหน่นะคะพอได้เติมโทรศัพท์นำนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาปังอีหลีค่ะพ่อ
เออ แม่นลูกก็เออก็จังซั่นล่ะ
ค่ะ
คัน เอฟ ซี ก็บ่มีน้ำใจเลยพ่อก็คือว่าสิ บ่อยากปล่อยพุ่นล่ะก็สิให้นี่ล่ะคืองวดสุดท้ายนั่นล่ะบอก เอฟ ซี โลด
อืม
เออมันมันก็แตกคักโพดน้อลังมือก็สี่น้อยก็มีแม่สามน้อยสองน้อยน้อยเดียวพอบ่ได้ว่าดอก
เดี๋ยว แม่นแม่น ค่ะแม่นความเจ้าพ่อเฮามีน้ำใจให้กันเนาะค่ะพ่อมันจังอยู่นำกันได้เนาะค่ะ
อืม แม่นมันอันนี้มันก็เออ
โอเคพ่อ
คันเอฟ ซี เพิ่นบ่อยากมีน้ำใจแล้วก็คืองวดนี้ก็คืองวดสุดท้ายนั่นล่ะบอก เอฟ ซี โดดเด้อล่ะ
ค่ะเอาหมายเลขบัญชีเพิ่นให้พ่อขึ้นให้เพิ่นแหน่ เพราะว่า ตอนแรกๆเนาะแท้ที่ค่ะ
หมายเลขบัญชีก็นี่เด้อลูกเด้อศูนย์ศูนย์สองศูนย์เด้อล่ะ
ค่ะศูนย์สองศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
สี่หกห้า
แล้วก็สี่หกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะธกสเนาะพ่อเนาะ อ่า
ธกสไหมล่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทั้งช่องเฮาได้เขียนใส่หม่อง อันนี้ให้แฟนช่องเบิ่งนำนะคะนี่เห็นชัดๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ช่องเฮาเนาะค่ะบ่มีหยังให้คือกันนะคะอยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้มีโชคมีชัยนำกันนะคะอันนี้ก็ ผู้ใดมีน้ำใจกับพ่อเฮาเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะผู้ชมให้โชคให้ลาภเนาะค่ะผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายก็แบ่งปันให้พ่อเฮานำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพิ่นบ่ได้เรียกร้องอีหยังดอกค่ะเพิ่นว่าพ่อได้ค่าเน็ตเล็กๆน้อยๆกับค่ากับข้าวกับพ่อเนาะค่ะพ่อเฮาเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าใจดีนะคะผู้ชมเอาผู้ใดได้โชคไปแล้ว
แม่น เออ แนวแนวเลี้ยงหลานแม่ล่ะสองคนแม่อีหยังก็ได้ซื้อหมดแม่พ่อก็คือว่าแล้วก็อาศัยว่าสมองปัญญาเจ้าของนี่ล่ะล่ะ
แม่น ค่ะ ปังอีหลีนะคะเพิ่นบ่ได้แม่นว่าเป็นคนเรียกร้องอีหยังนะคะแล้วแต่น้ำใจนะคะผู้ละเล็กละน้อยก็ยังดีนะคะ
เออพ่อได้ เออพ่อได้เติมพ่อได้เติมเงินโทรศัพท์แหน่เท่านั้นล่ะพ่อได้ค่ากาแฟแหน่เท่าใดก็บ่ว่าดอกดีหมดนั่นล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะพ่อ อ้าว ผู้ใดก็เห็นชัดๆแล้วนะคะหมายเลขบัญชีของพ่อเฮานะคะช่องเฮาก็บ่มีหยังให้คือกันค่ะท่านผู้ชมเป็นคนเสนอแนวทางอยากให้ได้โชคได้ลาภคือกันนะคะอ้าวงวดนี้
อืม อืม
พ่อเฮาบอกว่า จะจัดให้เน้นๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะผู้ใด บ่ทันได้นะคะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งซื่อๆนะคะงวดนี้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อเลขฮานอยของเซียนวาปีนะคะเพิ่นเดินดีอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เป็นของ
แตกอีกคือเก่าล่ะลูกมื้อนี้
<laughs> ฟังเอาเด้อค่ะเด้อพอเฮาเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะฮานอยเนาะค่ะเอาเลขวิ่งเลขแล่นเลยค่ะพ่อฮานอยมื้อนี้แหม
วิ่งเออวิ่งงวดนี้วิ่งสองกับสี่
สองกับสี่นะคะ บัดนี้ก็จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่ก็มีสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดแล้วก็สามแปดค่ะ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
แล้วก็ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ค่ะพ่อ
สี่สองเจ็ดสอง
สี่สองแล้วก็เจ็ดสองค่ะพ่อ
เจ็ดสี่แปดสี่
เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่ค่ะ
เก้าสี่หกสอง
เก้าสี่ หกสองค่ะ
เออนั่นล่ะลูกสิบหางนั่นล่ะ
สิบชุดสิบหางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนว่าปีปทุมเฮาเนาะค่ะอ่าที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะพ่อในงวดนี้
อืม เน้นให้สามเจ็ดสามแปด
ค่ะ ตัวเน้นสามเจ็ด สามแปดค่ะ
เออบัดนี้ก็ เจ็ดสองเก้าสี่
เจ็ดสองแล้วก็เก้าสี่ค่ะพ่อ
เออแล้วก็หกสอง
หกสองเนาะค่ะ หาชุดหาหางคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอา
เออนั่นล่ะละหาสุดหาหางคือเก่านั่นล่ะ
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ พอเฮาเพิ่นกะ ใจดีอยู่นะคะงวดนี้พอเฮากะคัดออกมาให้ชุดเต็มสิบชุดสิบหางเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสำหรับเลขพอเฮาแล้วก็โตเน้นนี่สำคัญเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อพิจารณาเอาเลยนะคะพอเฮาคัดให้หาชุดหาหางนะคะ ก็คือจังงวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะเพิ่นก็คัดให้หาหางคือกันเนาะค่ะงวดนี้ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับพอเฮานะคะหยิบจับไปลงทุนได้เลยนะคะสำหรับเลขรายวันผู้ใดได้โชคได้มานก็แบ่งน้ำใจให้พอเฮาแน่นะคะเพิ่นจะได้มีแรงใจให้ตัวเลขต่อนะพ่อเนาะสำหรับเซียนว่าปีปทุมเฮานะคะ
เออ แม่นล่ะ เออผู้เฮ็ดก็มีผู้เฮ็ดก็มีกำลังใจได้ เอฟ ซีก็
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ซื้อก็มั่นใจแม่นบ่ล่ะล่ะ
ค่ะ แมนพอเฮากะมั่นใจคือกันนะคะ
อืม เออคันถือ คันถือน้อยหนึ่งพอก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังดอกอันนี้ก็หลายงวดแล้วแต่ปล่อยมานี่ถือสามสี่น้อยก็
ค่ะ เข้า ค่ะ
หลายงวดอยู่
แมนแมนแมนความพอเนาะค่ะ
เออ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอาแน่
ค่ะ
เออพอได้ค่าเติมบัตรโทรศัพท์เติมเน็ตแน่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะแมนความพอค่ะผู้ใดได้โชคได้มานกับพ่อเฮาเนาะค่ะก็แบ่งน้ำใจให้พ่อเฮาได้เลยนะคะถ้าผู้ใดจดบ่ทันนะคะก็สอบถามที่ช่องเบอร์แพรพารวยได้เลยนะคะสำหรับหมายเลขบัญชีพ่อเฮาเพิ่นก็บอกชัดเจนแล้วเนาะคุณผู้ชมพิจารณาเอานะคะผู้ใดอยากได้แนวทางต่อกับพ่อเฮานะคะก็มีน้ำใจให้เพิ่นแน่นะคะงวดนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานขอให้เลขพ่อแตกปังๆเขารัวๆคือเก่าค่ะพ่อขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้แฟนช่องเฮาค่ะพ่อขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออโชคดีล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมนะคะฟันธงมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชมงวดนี้พอเฮาจัดให้ เลขวิ่งเลขแลนมีสองกับสี่นะคะเลขจับคู่เพิ่นจัดชุดเต็มให้สิบชุดสิบหางนะคะท่านผู้ชมมีสามเจ็ด สามแปดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่สองเจ็ดสองเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่แล้วก็หกสองนะคะพอเฮาเน้นให้แค่หาชุดหางคือสามเจ็ด สามแปด เจ็ดสอง เก้าสี่แล้วก็หกสองนะคะคุณผู้ชมนี่คือสูตรเซียนวาปีปทุมงวด วันพฤหัสที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพอเฮากับพิจารณาได้เลยนะคะและก็ในงวดนี้นะคะมีเลขของเซียนสมุทรสาครนำนะคะคุณผู้ชม เลขฮานอยเซียนสมุทรสาครฟันให้เน้นๆคือกันนะคะคุณผู้ชมงวดนี้เซียนจัดให้ เลขสามตัวสามชุดสามหาง มีสองสามห้าสองสี่ห้าแล้วก็สองแปดห้านะคะ กะตัดออกมาให้แฟนช่องเฮาได้หกชุดหกหางนะคะสำหรับเลขสองตัวมีสามห้าสี่ห้าแปดห้าสองสาม สองสี่แล้วก็สองแปดนะครับผู้ชมนี่คือสูตรเซียนสมุทรสาครนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาแตกรั่วยกช่องไปแล้วนะคะเทิงเซียนวาปีปทุมแล้วก็เซียนสมุทรสาครนะคะผู้ชมงวดนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันในหึ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ